บป๊าบป๊าบ
เมื่อคืนนี้มีของครบหมดแล้วนะ อืม
เฮ้อฉันก็มีของครบหมดแต่แบบฉันโดนปลาปิรันย่ากัด
เออหมูกรอบที่ไหนครับผม
อืม
สกายมาแล้ว
นี่กำลังหาไอ้นี่อยู่ ไหนไม่เห็น
เออ กำลังฟื้น เออ ตื่นกำลังตื่น
เอาทำไมมันเด้งออก
อ๋อนั่นไงเห็นละ
นี่กำลังเข้า
ไหนอะหมูกรอบอยู่ไหนอะ ตรงไหนนี่
อยู่นี่อยู่ในป่าไอ ป่า
อีกฝั่งหนึ่งอ๋อเจอแล้วต้นอ้อนี่ไง
ลอสไทม์เอาโฮส เชิญอีกที อีกที่อะไรคะเนี่ย
ดีนะ เริ่มจะเย็นกันมากแล้ว กด E ค้างแล้วก็คลิกเข้าร่วมกับ
อันแรกใช่ปะ เข้ายัง
ใช่
อือฮึ
เอาละ เป็นตีเดียวกันแล้วเราเป็น
มันยังสว่างอยู่เฮ้ย
เราเป็นตีเดียวกันแล้ว เราจะไปรุมตีบีบีสลิปปี้กัน นอกตี
ไหนไหน มา ได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นะมา มา อุ๊ย
เที่ยวกาจัง
ทำไมตายเร็วจังอะ ไอ้ตีไม่โดน อ๋อนี่ไงได้มาละ โอเค สลายง่ายดีเนาะ หวัดดีจ้าขอโทษนะจ้า อุ๊ย เฮียปลาฉันไม่อยากลงฉันตาย
อืม
เอาตายตายเจ้าอยากกินน้ำบ่โอเค เอื้อ เจอแล้ว
ความหาเนื้อไว้ จุดไฟ เดี๋ยวทำกองไฟย่างเนื้อกันดีกว่า
ทำไมได้แต่เค้กมา อีเหี้ยปลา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  ปลานี่ทำฉันไว้เจ็บแสบมากเลย เจี๊ย เออนี่ ฉันได้ปลามาแล้ว มีกองไฟยังอ่ะ
มีแล้วมีแล้วกองไฟมีแล้ว
แบบ
หาหาอาหารเลย เดี๋ยวตัดไม้ไป แล้วหมูกรอบอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง
ว่าอาหารยังเดี๋ยวย่างปลาให้กินอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ เนี่ย วิ่งมา อืม อืม ทำไมท่าเป็นแบบนั้นอะ
ถือไม้อยู่นี่ ฮะ นี่มาเร็วกินกองไฟเอ้ยกินกองไฟ
กินกองไฟ ไฟเผาตาย
ไม่ใช่ ไอ้นี่
เดี๋ยวล่อปลา มาดิ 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 เออ นี่
แคมป์ตรงไหนดีหมูกรอบตรงไหนดีตรงนี้นะ
เราให้อาหารมันได้ปะ
ต้องทายมันสลบก่อน ตรงนี้นะ โอเค เอาเนื้อปลาใส่ไปแปดอันก็เอาไม้ไป
อย่าพึ่งนะ อ่ะ อืม
รอของสุกนะ หิวอาหารก็ไปเอาในนี้
มันไม่โดนปลากัดบ้างเหรอ
เห็นไงคนโหดไม่โดนหรอก
เราจะทำบ้านตรงนี้จริงเหรอ เราไม่ไปทำตรงนู้นเหรอ
ตรงไหนอะ ทำตรงนู้นเป็นถิ่นของไอ้พวกไอ้ตัวน้อยนะที่มันกัดคนอะอันนี้มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชมันไม่กัดคน
ตรงนี้ ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ตรงนี้ก็เหมาะแล้วเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นป่าแล้วก็เป็นทะเลน้ำก็ลงน้ำได้เลย
มันต้องไปทำมาดิ เดี๋ยวทำพื้น อุตส่าห์ตรงนั้นน่ะ สร้างบ้านเกือบจะเสร็จละ ไม่สิเราได้แบบฐานมันมาแล้ว
ใครก็ได้เชิญใหม่หน่อย อยากเล่นด้วยค่ะ
เขียนบอก
ไม่ไหวแล้วนะ กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เอาเมื่อวานก็ยังเล่นกับสกายได้ไม่ใช่หรอ
เมื่อวันได้
มันต้องอันที่สามดิ เออเออเอออืมอืมเยี่ยม ใครมาขี้ใส่ข้างๆฉันเนี่ย
เดี๋ยวอาหารไปเอาที่เตาเลยนะ อีค้างกดอีค้างถ้ามัน E ทีเดียวมันจะดับ
ฐานนี้จำเป็นปะ
จำเป็นจำเป็น
เป็นนะ เก็บไว้
กดเธอกดทิ้งครึ่งนึงก็ได้เนี่ย กดขึ้นมา แยกของอะแล้วทิ้งเอาทีละครึ่งอะ
ได้แล้วเธอเข้าได้ยัง
ไม่ได้ มันเป็นเธอไม่กดเชิญอีกแล้วเมื่อกี้ อืม ยอมรับไปทุกๆอย่างแล้ว
เดี๋ยวร้อนอะไร
ไม่เป็นไร
เอาอีกแล้วเอา
เอ้า เพิ่งสังเกตว่าหนวดขึ้น
ใช่ เฮ้ยมีคนสร้างบ้านไม่ทำไมไม่ครับเสื้อผ้าใส่ เดี๋ยวหนาว
แต่มันไม่มีขึ้นให้หนาวนะของเรา แปลกๆเลย
เดี๋ยวก็หนาว ลองไปลงน้ำดู มีเสื้อใส่หรือยังเนี่ย
กระเป๋าจะเต็มล่ะ มีแล้ว
ไหนมีไม่เห็นใส่เลย อันนี้เอาเสื้อไปใส่ นี่นี่มาใส่เสื้อมาใส่เสื้อเร็ว
อยากเล่นบ้าง
นี่เสื้อ เก็บเสื้อ ทำไมมันเข้าไม่ได้อะของ
ของเต็มตัวแล้วอะ ลืมอัพเฮ้ย
อะไรไม่เนี่ยหนาวเฉย นี่ปอบทิ้งหนังไว้เหรอ
อืม เอาก็ขอหนังไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
โอ
เฮ้ยมันเหมือน้ ใบเหมือนใบกล้วยเลย
เชิญอีกทีดิ นั่นศูนย์แล้วนะ ศูนย์แล้วนะ
ปอบอยากโดนไหมปอบอยากโดนไหม
อย่าพึ่งนะ
จะโดนไหม
อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อ๋อ
โดนยิงแน่ อุ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ไปยิงนก
เราจะได้บ้านแล้วเราจะไม่ตาย เชื่อฉันสิ นี่คือประตูใช่ปะ อ๋อหน้าต่างไม่ใช่ มันไม่มีประตูอ่ะ
หินไฟเอาทำอะไรวะเนี่ยไฟ
เราต้อง drop ไอ้นี่อีก เฮ้ย จุ๊บ อ้าว มีสองอันเองเหรอ
ทำอะไรอะ เอาแพงเหรอ
รู้แล้ว
คือเพราะอะไร
ถ้าบอกยกเลิกยกเลิกให้หมด
นี่ประตูอยู่ตรงนี้นะ
นี่เดี๋ยววางให้
อะไรนะ
หมดหมูกรอบเข้าไม่ได้ <laughs> เย้
เราเราก็ต้องทำไอ้นั่นอีก ทีเนี้ยมันต้องไปหาสัตว์น่ะ
แค่หนึ่งต้องไปหาจับ
เดี๋ยวทำไอ้นี่ไปนะ เดี๋ยวให้หาสัตว์ ทำหลังคาด้วยเด้อ ไปล่าสัตว์เอง
นี่ไงตัวใหญ่เนี่ยเอาปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา
ระวังตายนะ
ตัวใหญ่ค่ะ
นั่นบอกมันแล้วมันเวลไอ้นี่ เราสู้มันไม่ได้
เกินใหม่แป๊บนึง ไหนอะหาไม่เจอ อืมอยู่ไกลเลยอะ
เชี่ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมูกรอบ
มาแล้ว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 
เมื่อกี้ยังไม่ได้ข้ามมาเลยนะแค่เดินผ่านมาเอง
มาดีป่ะ
ไอ้สาวฉายแสงเนี่ยมัน
มาดีมา มา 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 มาดิ เอ้า
สู้ไหวเหรอ
อีเชี่ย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 ตาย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 โอ้ย
เข้าบ้าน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 
ไปเลยไม่เล่นด้วย
อ๋อ โอเค